สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กระโปรงทรงเอเสร็จแล้วนะคะ ถักจากไหมเส้น ยี่สิบ ค่ะ เส้น ยี่สิบ ผอมนะคะ เข็มโครเชต์เบอร์สี่ค่ะ เสร็จแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ กระโปรงทรงเอ สวยไหมคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้นะคะ ถักจากไหมสปันค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์สี่ เหมือนกันค่ะ พี่ศรีเลยเอามาจับเป็นคู่กัน ก็น่ารักดีนะคะเพื่อนๆ ผลงานจาก Boonsri Crochet นะคะ พี่ศรีว่ามันโอเคเลยนะคะ กระโปรงทรงเอสีน้ำตาลหรือว่าสีโอวัลตินค่ะเพื่อนๆ ถักจากไหมเส้น ยี่สิบ ผอมนะคะ เอวยี่สิบ เอวสามสิบสองค่ะ เข้ากันดีเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ จากไหมเส้นเล็กๆ ถักทอ เป็นกระโปรงทรงเอ ส่วนตรงเอวใส่ ลาสติกนะคะ ยังยืดค่ะ นุ่งสบายนะคะ สะโพก สี่สิบแปด สามสิบแปด ค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ ใส่สบายนะคะ เอว สามสิบสอง ค่ะ ยังไงขอฝากผลงานด้วยนะคะ Boonsri Crochet ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ส่งกำลังใจเล็กๆก็ได้ค่ะ ให้กับนักถักคนนี้นะคะ จะได้มีแรงทำงาน และส่งผลงานให้ ส่งผลงานให้ ส่งผลงานให้เพื่อนๆชมต่อไปนะคะ Boonsri Crochet ค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดใจให้นักถักคนนี้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจค่ะ พริ้วสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ